ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็จะขี่ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเขาแล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวพ่อนุกก็จะนั่งไปด้วยนะครับโอเคเปล่า กดไลค์ให้น้องภูมิกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวพ่อหยอดตังค์ก่อน พ่อนุหยอดตังค์ก่อนนะ โอเค หยอดตังค์ตรงนี้นะครับ เอาแล้ว ตอนนี้เราหยอดเหรียญได้แล้วนะครับเดี๋ยวน้องภูมิจะพาไปซิ่งนะครับกับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมเหยียบให้ โอ้ไป อ๋อ เอาภูมิเลี้ยวนะ ไปเลย ไปเลยระวังชนตัวนู้นนะ นู่นน่ะตัวเก่าเราอะ อ่านี่ครับ ตัวเก่าเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวเก่าของเราจอดนิ่งไปแล้ว ตอนนี้น้องภูมิก็มาขับตัวใหม่นะครับเพื่อนๆครับโอ้โหดูสิ นี่นะครับหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้โอ้ น้องภูมิก็พาเพื่อนๆขับเอาไปไหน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  อ๋อไปทางนี้ได้นะครับซิก ซิกแซกนิดนึงนะครับโอ้โหตัวนี้แรงด้วยนะครับตัวเนี้ย ขึ้นไหวด้วยตัวเนี้ย อุ้ยพาพ่อนุซิ่งอยู่ครับ โอ้โห เราจะเลี้ยวไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เร็ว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 ปื้อ โอ้โห เนี่ยครับ ขับซิ่งซิ่งเลยครับน้องภูมิ อ่า มาเจอไดโนเสาร์ของเราอีกตัวแล้ว ตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวคราวนี้พ่อจะ กลับหัวนะ โอเค อย่าชนตัวนี้นะ อย่าไปชนตัวนี้นะ เอาละครับไปทางนี้ลูกไปทางนี้ อ่านี่ครับเห็นไดโนเสาร์ ที่เราไม่ได้ขี่นี่กลับมาเจอโจรสลัดผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ <laughs> เอ้าปล่อยมือทำไมอ่ะเดี๋ยวพ่อขับให้ ไปแล้วแม่หญิงก็หายไปไหนไปแล้วครับตอนนี้แม่หญิง เราตามหาแม่หญิงกันก่อนดีกว่าไปเลย โอ้เครื่องบินรถทหาร นี่มอเตอร์ไซค์ฮะ โอ้มีรถแข่งด้วยครับโอ้ ตุ้ม ตุ้ม เอา นี่ครับ ชุดบาสชุดบาส ชุดบาส ไดโนเสาร์ อีกตัวหนีเราเราตามไป ตามไปเลย ตามไปเลย เอาเลี้ยวไปโอ้ยชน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  เอาอย่าชนดิ โอ้โห เพื่อนๆจะเห็นว่าน้องภูมิขับไดโนเสาร์เก่งมากครับ เอายิ้มหวานหนึ่งที่ นี่โอ้โห ยังหาแม่หญิงไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ แม่หญิงหายไปไหนไปแล้วครับ เราขับไดโนเสาร์ตามหาแม่หญิงกันนะครับ อ๋อน้องภูมิเรียกแม่นะครับตอนนี้ แม่หญิงแม่หญิงแอบไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะครับ อ้าวไดโนเสาร์หมดรอบพอดีเดี๋ยวเราจะลงไดโนเสาร์แล้วก็ไปตามหาแม่หญิงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พาเพื่อนๆมาขี่ไดโนเสาร์นะครับ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ ชอบกดไลค์น้องภูมิด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องภูมิต้องขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย